จิตเป็นตัวทรง ในความเป็นอยู่ ตลอดถึงความสุขความทุกข์จิตเป็นผู้ทรงเป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งปัจจุบัน ไปทุกขณะ แม้จะไปเรื่องอนาคตก็ต้องเป็นไปจากจิตที่เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา จะต้องรับผิดชอบตัวเอง ความเป็นอยู่จะมีความสุขความทุกข์เป็นส่ออยู่ที่จิต ความเป็นไปข้างหน้าจะมีความสุขความเจริญจึงส่อไปจากจิตที่มีความเจริญอยู่ภายในหรือความเสื่อมอยู่ภายในตนเอง ไม่มีอันใดที่จะนอกเหนือไปจากนี้สำหรับบุคคลและสัตว์ ที่จะต้องได้รับความกระทบกระเทือนหรือความสัมผัสรับรู้ในสิ่งต่างๆที่นอกเหนือไปจากใจไม่มี ใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ความรู้ นี้ครอบโลกธาตุไปหมดอะไรจะสัมผัส มาจากใกล้จากไกลก็ต้องเข้ามาสัมผัสความรู้ เพราะฉะนั้นความรู้นี้จึงควรจะได้รับการอบรมให้เหมาะสมกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องต่างๆเพื่อจะไม่รับความกระทบกระเทือน อย่างน้อยที่สุดก็ ให้พอมีทางหลีกปลีกตัวได้จากอารมณ์ต่างๆไม่เช่นนั้นก็รับเอารับเอาก็แย่แย่ เราจะเห็นได้ในที่ทั่วๆไป จะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม คนเราพูดกันรู้เรื่องไม่เหมือนสัตว์สัตว์ก็เป็นแต่เพียงร้องเพียงครางหรือแสดงอาการเป็นความทุกข์ให้เราเห็น แต่มนุษย์นี้ แสดงมาทางวาจา ทางกิริยามารยาทแล้วยังออกมาทางวาจาเป็นความบ่นถึงเรื่องความทุกข์ความร้อนต่างๆ ใน หน้าที่การงานการได้การเสียการเจ็บไข้ได้ป่วยความทุกข์ทนข้นแค้นความถูกบีบบังคับอะไรต่างๆเหล่านี้มากระเทือนอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้นเป็นสำคัญ ฉะนั้นจิตจึงควรจะได้รับการอบรม ให้เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของตน และสมกับความที่ตนเป็นผู้รับผิดชอบในตัวเอง จิตที่ไม่ได้รับการอบรมเลยนั้นมีแต่กระทบกระถูกความกระทบกระเทือน มาเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลา วันก็ไม่มีสาระ การสถานที่ก็ไม่มีสาระ ตัวของเราเองก็ไม่มีสาระ มองดูจิตก็หาสาระไม่ได้ เราทั้งคนกลายเป็นคนหมดสาระเป็นคนหมดหวังไปทั้งทั้งความหวังมีอยู่ แต่หาสิ่งที่จะตอบแทนความหวังนั้นมันไม่มี เพราะจิตมันไร้สาระเนี่ย เหตุที่ทำที่จิตจะไร้สาระก็เพราะจิต ขาดความสำเนียกศึกษาขาดความระมัดระวังขาดความประพฤติตนต่อตัวเองคือจิต ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกี่ยวข้องไม่ว่าไกลว่าไกลไม่ว่ากว้างแคบลึกตื้นอย่างละเอียดเป็นสิ่งที่จะต้องมาสัมผัสให้เป็นผู้รับผิดชอบภายในจิตนี้ทั้งหมด การปฏิบัติธรรมจึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพื่อจะต่อต้านอะไรๆต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี และจะยังผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสิ่งที่ดีงามทั้งหลายด้วยการประพฤติปฏิบัติชอบ ออกจากจิตใจที่ได้อบรมด้วยดีแล้ว จิตที่ไม่เคยได้รับการอบรมธรรมเลยไม่ทราบว่าศีลธรรมเป็นอย่างไรเลย กับจิตที่พอรับทราบบ้างนั้นเราก็ พอได้พอทราบได้ชัดเจนภายในจิตของเรามาเป็นลำดับลำดับ แม้แต่การฝึกฝนอบรม ด้วยสมาธิภาวนา ทำแรกๆ ก็ รู้สึกว่าฝืดเคืองตะเกียกตะกาย วุ่นไปหมด เหมือนกับจะเข้าตะแลงแกงคือถูกที่ถูกเขาเอาไปฆ่านั่นเอง เพราะเห็นผลยังไม่เคยปรากฏ หากเป็นความพอใจอยู่บ้าง ก็พอพัดพอเหวี่ยงกันไป ถ้าไม่พอใจทั้งไม่เห็นผลเลยก็ลำบากลำบนมาก นั่งเพียงยี่สิบสามสิบนาทีนี้โอ้โห เหมือนกับจะเป็นจะตาย จิตเมื่อได้รับการอบรม อยู่เรื่อยๆมีขณะหนึ่งจนได้ที่จะเหมาะกับจังหวะ อันดีงามที่จะก้าวเข้าสู่ความสงบให้เจ้าของได้เห็นชัด แล้วเกิดความเชื่อความเลื่อมใสขึ้นมานั่นแหละเป็นเชื้อแห่งความเชื่อที่จะให้เกิดความอุตสาห์พยายาม ไปโดยลำดับ น้องเคยเล่าให้ฟัง ในการฝึกหัดเบื้องต้น ซึ่งเป็นไปด้วยความเชื่อความเลื่อมใสอยากทำ เวลาถาม หัวหน้าวัดท่านก็ ว่าให้ภาวนาพุทโธแล้วนะ ผมก็ภาวนาพุทโธเอาพเอาพุทโธภาวนาภาวนา ภาวนาก็ไม่ทราบว่าผลจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างก็ทำไปงูปลาปลาไปนั่น แต่สำคัญที่คำว่าพุทโธกับสติระวังกันคือตอน ภาวนาพุทโธนั้นตอนภาวนานั้นท่านว่าไม่ให้ส่งจิตไปอื่น ให้มีความรู้อยู่กับคำบริกรรมภาวนานั้นเราก็จับตรงนั้นเพราะเราไม่รู้กว้างขวางอะไรนี่ ก็ไปทำอย่างท่านว่าจริงๆ พอทำลงไปกำหนดพุทโธพุทโธพุทโธปรากฏว่าความรู้สึกของเราที่มันซ่านอยู่ในที่ต่างๆนั้นรวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามา อาการของจิตที่แสดงอาการรวมตัวเข้ามานั้น กลายเป็นจุดสนใจของเรามากขึ้น ทำให้สติก็จดจ่อความตั้งใจก็ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนปรากฏว่าจิตนี้สงบเงียบลงไปเลย ตอนนั้นขาดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาภายในใจแล้วเกิดความตื่นเต้น ไม่นานจิตถอนขึ้นมาเสียเสียดายโอ้โหเป็นอย่างนี้เอง นั่นแหละ เป็นเชื้อสำคัญให้เกิดความมุสาพยายาม ไม่ว่าจะเรียนหนังสือมากน้อยเพียงไร ลำบากลำบนขนาดไหนการภาวนาจึงไม่เคย ต้องละ ปล่อยเวลาไว้ สงวนเวลาไว้สำหรับทำภาวนา แต่ก็ไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนานๆตั้งแต่เรียนหนังสือมาจนกระทั่งได้ออกปฏิบัตินี้จิตสงบได้อย่างนั้นเพียงสามครั้งเท่านั้น เหตุที่สงบไม่ได้เรามาพิจารณาภายหลังก็พอทราบได้ว่า เพราะความยึดมั่นถือมั่นความ คาดหมาย ในผลที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วและดับไปแล้วนั้นและผ่านไปแล้วนั้น มาเป็นอารมณ์ของใจโดยไม่คำนึงถึงงานที่ทำซึ่งจะทำให้เกิดผลเช่นนั้นขึ้นมาอีก จิตมาปล่อยงานอันนี้เสียมีแต่ความมุ่งหวังอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น และผลก็ไม่เกิด เมื่อพอจางๆไป จิตก็ไม่ค่อยหมายมั่น กับอารมณ์ที่ผ่านไปแล้วนั้นมันถึงรวมให้อีก พอจิตปล่อยความกังวลกับสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วนั้น เมื่อไหร่มันก็ปรากฏผลขึ้นมา พอปรากฏผลขึ้นมาทีไรจิตก็เป็นอีกแล้ว อยากจะให้เป็นเหมือนอย่างวันนั้นนั้นพยายามก็ จิตก็มีความรู้สึกอยู่กับผลที่ เป็นไปในอดีตนั้นเสียไม่เข้ามาสู่วงปัจจุบันซึ่งจะยังผลให้เกิดขึ้น มันก็ไม่เกิดทำเมื่อไรก็อย่างนั้นอีก จนกระทั่งหมดหวังปล่อย แล้วมาทำภาวนา ตามธรรมดาไม่คิดคาดหน้าคาดหลังมันก็เป็นอีกเนี่ย เราก็ทราบได้เมื่อภายหลัง จนกระทั่งได้ ตั้งหน้าตั้งตาทำภาวนาจริงๆหยุดการศึกษาเราเรียนแล้วคราวนี้เอาจริงเอาจัง เป็นกับตาต้องให้รู้จิตดวงที่เคยเห็นเคยรู้แล้วนั้น จะไปที่ไหนได้ จะพยายามเอาให้ได้นั่นแหละจริง ทำไม่หยุด กลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำทุกอิริยาบถ ไม่ลดละ ก็ปรากฏขึ้นมา เป็นความสงบเช่นนั้น เมื่อปรากฏเป็นความสงบเช่นนั้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้นานไปโดยลำดับ สงบได้นาน และไม่ตื่นเต้นที่นี่ การความการตื่นเต้นนั้นมันเป็นเหตุให้กวนเหมือนกันกวนความสงบนั้นให้ถอยตัวออกมาได้ ทีนี้เมื่อเราชินต่อความเป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่ตื่นเต้นมีแต่คอยกำหนด คอยดูจิตที่แสดงตัวเข้าไปสู่ความสงบจะแสดงอาการอะไรออกมา ก็ให้รู้อยู่กับจุดแห่งความรู้ที่สงบตัวลงไปนั้นโดยถ่ายเดียวเท่านั้น จิตก็สงบได้นานแนบแน่นเป็นลำดับลำดับ ความสงบของจิตแต่ละครั้งละครั้งนั้นนอกจากจะเป็นความสุขความสบายในขณะที่สงบแล้วยังเป็นการสร้างฐานแห่งความมั่นคงของจิตขึ้นได้โดยลำดับอีกเช่นเดียวกัน จนกระทั่ง ปรากฏเป็นความแน่นหนามั่นคงขึ้นภายในใจทั้งๆที่จิตไม่รวมก็ตาม เมื่อกำหนด ดูความรู้ของตนเมื่อไหร่ก็ทราบชัดว่าความรู้นั้นเด่น เป็นความสงบโดยลำพังตนเองอยู่โดยเฉพาะแม้จะคิดเรื่องอื่นใดได้อยู่ก็ตามแต่ฐานความสงบนั้นไม่เคยลดละ ความเป็นของตนเลยนี่เรียกว่าจิตสร้างฐานเป็นความมั่นคงขึ้นภายในตัวเองท่านเรียกว่าจิตเป็นสมาธิคือเป็นความมั่นคงอยู่ในฐานของตนเอง ทีนี้การภาวนาคือทำเพื่อความสงบนั้นเราทำไม่ลดละ ก็ยิ่งสงบขึ้นไปเรื่อยๆกลางวันก็สงบกลางคืนก็สงบเพราะทำอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนก็ยิ่งเป็นการสร้างฐานให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งอยู่ที่ไหนก็ มีความมั่นคงอยู่ภายในจิตใจ นี่ท่านเรียกว่าจิตเป็นสมาธิเป็นเป็นอย่างนี้ ความสงบเป็นอย่างหนึ่งจิตที่เป็นสมาธิ อยู่ตามฐานของตนนั้นเป็นอีกอย่าง เวลาเราพิจารณาทางด้านปัญญาเมื่อจิตมีความอิ่มตัว อยู่ด้วยความสงบจิตย่อมไม่มีความหิวโหยกระวนกระวายกับอารมณ์ต่างๆตามธรรมดาของจิตที่มีความสงบนั้นมีแต่ความหิวโหยทั้งนั้นคิดนั่นปรุงนี้อยู่เรื่อยๆจะพิจารณาอะไรก็ไม่ได้เหตุได้ผล ไม่ได้หลักได้เกณฑ์เพราะดับจิตหยุดนั่นวางนี้ปล่อยนั่นไปจับกดไปหมด ท่านจึงสอนให้มีจิตมีความสงบ เวลาสงบมันก็สงบจนเกินไป สงบไปจน เราจะให้สงบอยู่สักกี่ชั่วโมงก็อยู่อย่างนั้น เป็นความสบายเลยกลายเป็นสมาธิขี้เกียจ จนกระทั่งได้ถูก ครูบาอาจารย์ท่านดุด่าว่ากล่าว ถูกลากออกมาจากสมาธิ ให้พ้นทางด้านปัญญาจึงได้ใช้ นี่พอเริ่มใช้ปัญญาก็เพราะว่าจิตนี้มีความสงบตัวอยู่แล้วมันก็ง่าย พอกำหนดออกไปแง่ใดมันเข้าใจเป็นลำดับลำดับ การเข้าใจทางด้านปัญญานี้ผิด กับสมาธิอยู่มาก เข้าใจในอารมณ์อันใดเข้าใจในเรื่องอันใดนี้ มันถอดมันถอนไปพร้อมๆกันปล่อยวางไปเรื่อยก็ทราบว่าอ๋อ การปลดเปลื้องกิเลสนี้ต้องปลดเปลื้องด้วยปัญญาเท่านั้นเนี่ยมันก็เป็นความเห็นแง่เดียวอีกเหมือนกัน จึงทำให้เกิดความเพลิดเพลิน โดยลำดับลำดา การพิจารณาไม่ลดละ อะไรเราพิจารณาอะไรที่ว่าไม่ลดละ พิจารณาก็พิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่โดยเป็นสัจธรรมอันเดียวกัน ทั้งสี่อย่างนี้อยู่ด้วยกัน คือทุกข์ก็แสดงอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนอยู่ในร่างกายและจิตใจ สมุทัยก็แสดงขึ้นมาโดยลำดับถ้าเราเผลอเมื่อไหร่สมุทัยคือความคิดฟุ้งเฟ้อเหินไปในแง่ต่างๆซึ่งจะเป็นการสั่งสมกิเลสก็แสดงตัวออกมา จากจิตดวงเดียวนี้ มรรคได้แก่สมาธิ ปัญญา ก็ดำเนินงานไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบลงไปเรื่อยๆแล้วปัญญาก็สอดส่อง ดูธาตุดูขันธ์ดูของเรื่องของทุกเรื่องของสมุทัยดูเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งมีอยู่รอบตัว โดยลำดับลำดาพิจารณาแล้วพิจารณาเล่า จนกระทั่งมีความชำนิชำนาญ ความชำนาญภายในจิตนี้ ซึ่งเป็นความจริงแล้วไม่ได้เหมือนความจำ ที่แรกก็พิจารณายากลำบากเราจะคลี่คลายอะไรอวัยวะแต่ละส่วนละส่วนออกไปให้กระจายตัวไปอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเชื่องช้า แต่พอสติปัญญามีความสามารถแล้วมันพิจารณาได้อย่างรวดเร็ว กำหนดอวัยวะส่วนใดนี้มันกระจายไปหมดทั่วร่างกาย ซ่านไปไปหมดเหมือนกับกระดาษซึม ทีนี้จิตก็ถืออันนี้เป็นอารมณ์ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ถืออารมณ์แห่งวิปัสสนาพิจารณาอย่างนี้เป็นลำดับลำดับจนมีความ สามารถเต็มที่แล้วก็ปล่อยวางไปเป็นขั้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 น นี่ท่านเรียกว่าปัญญา มีความแหลมคมกว่า สมาธิ สมาธิเป็นแต่เพียงความสงบ ปัญญาเป็นความคล่องแคล่วเป็นความสอดส่องมองทะลุเหตุผลต่างๆเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ที่เราเคยจำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้มันเป็นอย่างหนึ่ง พอ อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นความจริงซาบซึ้งถึงใจแล้วมันซึ้งมากที่สุด ดื่มด่ำทำให้เพลิดเพลินต่อการพิจารณา ลืมวันลืมคืนลืมปีลืมเดือนสถานที่การเวลาไม่ ไม่ไปสนใจนอกจากจะสนใจกับความรู้ความเห็น ที่ตนมุ่งหวังอยากให้เข้าใจนั้นเข้าใจไปโดยลำดับหนักมีเท่านั้น เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนจึงมีแต่ความภาคเพียรตลอดเวลา นอกจากหลับเท่านั้นพอตื่นขึ้นมาก็ประกอบความภาคเพียรโดยทางสติปัญญา เรื่องธาตุขันธ์นี่สำคัญมาก ทีแรกมันก็พิจารณากระจายเป็นทั่วโลกธาตุเนี่ยเรื่องอนิจจังพิจารณาไปหมด ไม่ว่ารูปสัตว์รูปบุคคลไม่ว่าต้นไม้ภูเขาเป็นสิ่งที่ มีความแปรสภาพเหมือนเหมือนกันหมดจะยึดอะไรเป็นเราเป็นของเราอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเรามันยึดไม่ได้ มันไม่เป็นที่ไว้ใจทั้งนั้นเพราะ กองแห่งไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นตัวของเขาอยู่แล้ว ทราบชัดมันก็ไม่กังวล ประการ หนึ่งก็คือความเห็นเข้าเป็นความเห็นชัดในสิ่งเหล่านี้แล้วด้วย ปัญญาอย่างชัดเจน ประการแรกๆก็คือจิตอิ่มตัวด้วยสมาธิ ไม่ค่อยไปกังวลทีนี้ก็คลี่คลายสิ่งที่เรายังไม่พิจารณาออกด้วยปัญญาเมื่อเห็นชัดแล้วก็มันปล่อยที่นี่ปล่อย อย่างที่เคยอธิบายแล้ว ปล่อยเข้ามาเป็นลำดับลำดับ เห็นชัดเท่าไหร่ก็ปล่อยเข้ามา ที่แรกก็กว้างปัญญานี่วิ่งทั่วโลกธาตุเลย เหมือนกับว่าโลกธาตุหวั่นไปหมดนะเพราะสติปัญญามันวิ่งไปถึงกันหมดรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อยู่ใกล้ไกลมากน้อยเพียงไรลึกตื้นอย่างละเอียดมันค้นไปแล้วจนเป็นที่เข้าใจแล้วถึงจะปล่อยได้ ถ้าไม่เข้าใจมันไม่ปล่อยเราจะบังคับให้ปล่อยมันก็ไม่ปล่อยเช่นอุปทานเนี่ยบังคับให้อะไรก็บังคับเธอ ถ้ามันไม่เข้าใจด้วยปัญญาแล้วมันไม่ยอมปล่อยพอเข้าใจเท่านั้นไม่ต้องบอก มันสลัดปั๊บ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 ไปเลยนี่ท่านเรียกว่าปล่อยด้วยปัญญา ความโง่เป็นผู้พาให้ถือความฉลาดเป็นผู้พาให้ปล่อยวาง ท่านจึงสอนให้อบรมทางสติปัญญาให้มากในการพิจารณา ผลสุดท้ายมันก็ไม่ไปไหน มันก็เข้ามาธาตุมาขันธ์อันเป็นตัวของตัวแท้ๆที่ยึดถือกันมาประจำตั้งแต่วันเกิดกำเนิดไหนๆก็ตามมันก็ถือธาตุถือขันธ์นี่เป็นสำคัญ ถือว่าเป็นเราทั้งหมดเนี่ยในร่างกายอันนี้ทุกข์ เป็นสิ่งที่เราพึงปรารถนาก็ยังบอกว่าเราเป็นทุกข์ยังถือว่าเราเป็นทุกข์นะ ร่างกายทุกส่วนก็ทราบแล้วว่ามันแปรปรวน มันก็ยังไปแย่งเข้ามาว่าเป็นเราเป็นของเราแย่งความแปรปรวนแย่งอนิจจังแย่งทุกขังแย่งอนัตตามาเป็นตัวของตัวจนได้นี่ ก็เพราะความหลงมันพาให้เป็น ในการที่จะถอดถอนความหลงที่มันซึมซาบจนถึงใจ หลักเงาข้อมูลมันฝังลึกขนาดไหน เราจะไปถอนเอาอย่างง่ายๆมันก็ไม่ได้จะต้องพิจารณาหลายครั้งหลายหนจนเกิดความชำนิชำนาญครั้งนั้นครั้งนี้หลาย เที่ยวหลายตลบเข้าไปมันก็ค่อยแจ่มแจ้งเข้าไปแจ่มแจ้งเข้าไปถึงรากถึงฐานมันปล่อยของมันเองอ่า อย่างลูกก็ดูมันอยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งคืนเอาเป็น สนามท่องที่ท่องเที่ยวเป็นทำเลที่ท่องเที่ยวกรรมฐานเที่ยวกรรมฐานกับกรรมฐานได้อยู่ที่ไหน ที่สำคัญก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ในแต่ส่วนร่างกายของเราทุกส่วนเที่ยวกรรมฐานในตรงนี้ด้วยจระจิตคือจระคือการท่องเที่ยวของจิตพิจารณามันเห็นชัดตามความจริงทั้งภายนอกภายในส่วนร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกส่วน วันนี้ก็พิจารณาคราวหน้าก็พิจารณาคราวไหนก็พิจารณาพิจารณาหลายครั้งแล้วหนมันซึมซาบเข้าไปเองซึมซาบเข้าไปเองเข้าใจชัดเนี่ย พอเข้าใจชัดแล้วไม่ต้องบอกมันก็ปล่อยของมัน เวทนามันก็เกิดอยู่กับกายกับใจ มันไม่เกิดอยู่ที่ไหนล่ะนี่ก็สัจธรรม ทุกขังอริยสัจจังท่านบอกแล้วชัดๆว่า เป็นของจริงแต่เราไม่ยอมรับของจริงเอาแต่ของปลอมๆเข้ามาแทรกมาสิงมาฝังในหัวใจใจก็เลยปลอมไปทั้งดวงสิ่งที่ปลอมมันให้ความสุขที่ไหนไม่ให้ความแน่ใจได้เลยแม้แต่เช่นอย่างเงินปลอมอย่างนี้เราไปจับจ่ายที่ไหนใช้ได้ที่ไหนใช้ไม่ได้ถึงจะเป็นรูปลักษณะเหมือนกันก็ตามมันปลอมโดยทางสมมติเนี่ย อันนี้มันก็ปลอมอีกอันหนึ่งเหมือนกันสมมติภายในของเรามันปลอมอยู่ในนี้ ทีนี้เมื่อ ไปแย่งเอาของปลอมเข้ามาแทรกภายในจิตจิตก็เลยกลายเป็นจิตปลอมจิตลุ่มหลงใช่ ผลของมันจึงเกิดเป็นความเดือดร้อน การพิจารณาก็คือว่าให้ปล่อยคืนตามของเดิมของเขา ไม่ฝืนความจริงอันดั้งเดิม รูปังอนิจจังรูปังอนัตตานี่เป็นของดั้งเดิมรูปังทุกขังเป็นของดั้งเดิมให้พยายามพิจารณาให้เห็นชัดปล่อยลงตามความเดิมของเขา ทุกขังเวทนากับอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันก็เหมือนกัน พิจารณาแล้วพิจารณาให้ถึงความจริงคืออันดั้งเดิมของเขาปล่อยลงสภาพดั้งเดิมของเขา เราให้อยู่ดั้งเดิมของเราอย่าไปปีนเกลียวกับความจริง อย่าปีนเกลียวกับความดั้งเดิมของเขาอันใดดั้งเดิมของใครให้อยู่ตามสภาพของมัน เวทนาก็ให้อยู่ตามสภาพของมันให้รู้ตามความจริงของมัน เราเป็นคนหลงเราต้องเป็นคนรู้ถึงจะแก้ตนได้เราหลงแล้ว หลงไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์เราไม่เห็นโทษของความหลงของเราก็ต้องได้ทุกข์อยู่เรื่อยๆไป เมื่อเห็นโทษของความหลงก็ต้องพิจารณาให้รู้เมื่อรู้แล้วมันก็ความหลงมันก็ดับไปมันก็ไม่ยึดไม่ถือมันก็ไม่หนักเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงไหน ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นทุกข์มากจนขนาดถึงทนไม่ไหวต้องตายตายก็ตายไปเถอะ เมื่อสติปัญญาเป็นตัวของตัวอยู่แล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่เข้าไปแบกไปหามแล้วทุกข์จะสักแต่ว่าทุกข์เท่านั้น ไม่สามารถที่จะมาทำลายจิตใจที่มีความมั่นคงด้วยสติปัญญานี้ได้เลยนะ ในส่วนสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เหมือนกัน นั่นที่พูดมาแล้วหลายครั้งหลายหนนั่น เพียงจำได้แล้วดับไปดับไปเกิดดับเกิดดับพูดง่ายๆเอาสาระอะไรมันได้ ให้พิจารณาให้เห็นความปรากฏขึ้นความดับไปเท่านั้น เราไม่ต้องไปตัดลึกยิ่งกว่านั้นเลยขอบเขตของความจริงไปมันก่อความกังวลให้ตน สัญญาเป็นของเราเนี่ยปากกันไปแล้วนั่น สัญญาดีสัญญาไม่ดีสัญญาจำได้จำไม่ได้จำได้ก็เป็นเราจำไม่ได้ก็เป็นเราอะไรก็เป็นเราไปหมดนี่มันเลยความจริงไปแล้วมันก็เกิดความทุกข์จำไม่ได้ก็โมโหบ้างอะไรบ้างแล้วหลงไปตามสัญญาอารมณ์สังขารปรุงขึ้นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่อง อะไรก็ตามมันก็หมายไปหมด